อีกทั้งยวดยานพาหนะที่ใช้เส้นทางดังกล่าวใช้ความเร็วค่อนข้างสูงจนหวิดที่จะเกิดอุบัติเหตุต่อทีมงาน แต่ทีมค้นหาปลอกกระสุนชุดนี้ไม่ลดละความพยายามกลับมาปฏิบัติหน้าที่อีกครั้งในเช้าวันรุ่งขึ้นโดยคราวนี้ได้ประสานขอกำลังตำรวจทางหลวงมาช่วยในการอำนวยความสะดวกปรากฏว่าภารกิจคราวนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีเจ้าหน้าที่พบปลอกกระสุนขนาด.223 เพิ่มอีก5ปลอกตกกระจัดกระจายอยู่บริเวณเกาะกลางถนนห่างจากจุดที่รถยนต์ของผู้ตายจอดในวันที่เกิดเหตุไปทางด่านธัญบุรี2 กิโลเมตรเมื่อนำไปตรวจพิสูจน์แล้วพบว่าปลอกกระสุนปืนชุดนี้ถูกยิงมาจากปืนกระบอกเดียวกันคือปืน FN
แต่เจอปลอกตรงนั้นมันก็ยังไม่ชัดว่า มันอาจจะคนร้ายเนี่ยอาจจะ ขึ้นมาจากลำลูกกาก็ได้ หรือมาจากมอเตอร์เวย์ก็ได้มันก็ยังไม่ขาด ว่ามันมาจากทางไหนแน่ ก็เลยตกลงว่า มันต้องหาอีกเพราะว่ามัน คนร้ายเขายิงหลายนัด ก็ยิงเป็นชุดอะประมาณ 20-30 นัดอะยิงเป็นชุดเลยเพราะว่าจากพยานที่ได้ยินเสียงมันยิงเป็นชุด แต่ปลอกนั้นเพราะฉะนั้นมันต้องมีอีก นั่นอีกวันรุ่งขึ้นก็เลยไปหาอีก วันรุ่งขึ้นก็ไปหาแต่เช้าเลย ไปหา ก็ปรากฏว่าคราวนี้ไปเจอปลอกกระสุนนะอีก7ปลอกเลย อยู่ที่ ค่อนข้างจะกลาง สะพาน กลางสะพานข้ามถนนลำลูกกาค่อนข้างจะกลางเลย อีก7ปลอกก็รวมเป็น8ปลอก8ปลอกนี้ก็ ปรึกษานายรายงานนายก็บอกว่า8ปลอกนั่นก็โอเคพอจะ สันนิษฐานได้แล้วว่าจุดเกิดเหตุต้องอยู่ บนสะพานนะค่อนข้างจะกลางสะพานบนสะพานนะบนสะพานก็จะเห็นพวก7-8ปลอกเนี่ยเพราะว่าปลอกอื่นมันอาจจะกระเด็นตกช่องระบายน้ำมั่งหรือว่า กระเด็นไปติดอยู่ในรถบ้างใช่เพราะว่ามันยิงออกจากรถอาจจะอยู่ในรถบ้างอะไรบ้าง7ปลอกนี่ก็ถือว่าสันนิษฐานได้ว่าจุดเกิดเหตุได้จุดยิงนั้นน่าอยู่บนสะพาน
ข้อมูลที่ได้ถูกส่งให้ตำรวจชุดสืบสวนของกองบัญชาการภูธรจังหวัดปทุมธานีและทีมสืบสวนของกองบัญชาการภูธรภาคหนึ่งนำไปใช้ในการตรวจสอบกับประวัติคนร้ายที่ใช้อาวุธปืน FN สังหารเหยื่อจนทราบว่ากลุ่มคนร้ายกลุ่มนี้คือนายมานะภูลโมมดันและอีก3คนคือนายกิติหรือเดียพรมชัยสงฆ์นายเออายุ17ปีและนายสมเกียรติหนูรัตน์ซึ่งได้ขออำนาจศาลจังหวัดธัญบุรีออกหมายจับทั้ง4คน ร่วงเลยเวลามาเกือบครึ่งเดือนแล้วหลังจากเกิดเหตุตำรวจก็สามารถติดตามจับกุมคนร้ายได้ขณะหลบหนีกบดานอยู่ในพื้นที่อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีโดยนายกิติรับสารภาพว่าในวันเกิดเหตุผู้ลงมือยิงคือนายมานะส่วนตัวเองนั้นทำหน้าที่ขับรถให้โดยสาเหตุที่ลงมือยิงเพราะเข้าใจว่าผู้ตายคือนายถากรูลหรืออ้วนซึ่งเป็นอริเก่า เป้าหมายการสังหารคือนายอ้วนซึ่งมีเรื่องโกรธเคืองกันมานานแล้ววันเกิดเหตุมาพบกันที่สนามแข่งรถของ5โดยบังเอิญจึงวางแผนล้างแค้น หลังจากการจบการแข่งขันได้ขับรถตามรถฮอนด้าของนายอ้วนออกมาจากสนามแข่งโดยไม่ทราบว่านายอ้วนได้ย้ายไปนั่งรถอีกคันโดยเปลี่ยนให้ผู้ตายซึ่งเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันขับรถฮอนด้าคันเกิดเหตุแทน เมื่อผมและพวกตามรถคันที่เกิดเหตุมาทันที่สะพานข้ามถนนลำลูกกาจึงใช้ปืนกลเล็กที่เตรียมมากระหน่ำยิงใส่จนหมดแม็ก มารู้อีกทีว่ายิงผิดตัว นายกิติสารภาพต่อพนักงานสอบสวน
เราก็ได้สันนิษฐานเลยว่าคนร้ายต้องมาตามถนนมอเตอร์เวย์ ไม่ได้ขึ้นจากลำลูกกาแล้วไม่ได้ขึ้นจากคูคตแล้ว ไม่ได้ขึ้นจากตรงคอสะพานนี้มาจากถนนสายมอเตอร์เวย์ซึ่งก็มาได้ก็คือมาจากคลองหลวง มาจากธัญญะ ขึ้นจากธัญญะก็มาได้มาจากคลองหลวงก็มาได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ถ้าขึ้นจากธัญญะหรือมาจากคลองหลวง ต้องผ่าน ด่านเก็บเงิน ธัญญะของมอเตอร์เวย์อันนี้เราก็รู้ทิศทางว่าคนร้ายต้องมาจากนี้ พอหลังจากที่เราเจอปลอกนี้เรารู้ทิศทางคนร้ายนี่เราก็ทำการสืบสวนย้อนถอยหลังไป ที่ทางคนร้ายว่า ผู้เสียหายคนร้ายมีความขัดแย้งกันที่ไหนแล้วตามมาจากที่ไหนเราก็ตามต่อกันได้
หลังถูกจับกุมผู้ต้องหาอ้างว่านำปืนกลเล็กหรือปืน FN ที่ยิงใส่ผู้ตายไปทิ้งในบึงน้ำซึ่งไม่ห่างจากจุดเกิดเหตุมากนักตำรวจชุดคลี่คลายคดีจึงประสานขอกำลังนักประดาน้ำจากกองบังคับการตำรวจน้ำมางมาหาแต่ก็ไม่พบ พลตำรวจโทจรัมพรจึงแนะนำให้ตำรวจชุดคลี่คลายคดีสอบสวนผู้ต้องหาอีกครั้งเพราะจากประสบการณ์ที่ผ่านมาคนร้ายที่ใช้อาวุธปืนสงครามที่ยิงเหยื่อมักจะเสียดายอาวุธไม่น่าจะนำไปทิ้งน้ำ ซึ่งก็เป็นอย่างที่พลตำรวจโทจรัมพรคิดเพราะหลังจากการสืบสวนขยายผลผู้ต้องหาอย่างละเอียดอีกครั้งก็ยอมรับว่าได้นำอาวุธปืนไปฝากไว้กับคนรู้จักที่หมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งย่านคลองสามวาตำรวจจึงติดตามตรวจยึดอาวุธปืน FN เอาไว้ได้และได้ส่งตำรวจพิสูจน์หลักฐานตรวจสอบยืนยันอีกครั้ง จากการตรวจสอบของตำรวจพิสูจน์หลักฐานพบว่าปืนกระบอกนี้ถูกพ่นด้วยสีชมพูทับสีเดิมเลขหมายประจำปืนและเครื่องหมายตาโล่บนตัวปืนถูกขูดลบยืนยันได้ว่าปืนกระบอกนี้เคยเป็นปืนที่ถูกใช้ในราชการตำรวจแต่ได้ปลดระวางแล้วและเมื่อนำไปยิงทดสอบเพื่อเปรียบเทียบปลอกกระสุนปืนของกลางกับกระสุนปืนที่พบในที่เกิดเหตุพบว่าร่องรอยสอดคล้องกันแสดงให้เห็นว่าปลอกกระสุนปืนที่พบในละแวกที่เกิดเหตุถูกยิงออกมาจากปืนของกลางกระบอกนี้ อาวุธปืนที่ยึดได้ปลอกกระสุนปืนที่ได้จากที่เกิดเหตุกลายเป็นหลักฐานสำคัญที่มัดตัวผู้ต้องหากลุ่มนี้จนดิ้นไม่หลุดขณะที่คำรับสารภาพของผู้ต้องหาทำให้ตำรวจปิดคดีได้โดยสมบูรณ์
ถ้าเกิดว่า ประชาชน พลเมืองดีนะครับถ้าเกิดว่า ขับรถผ่านมานะครับถ้าเกิดเจอปลอกกระสุนเจออะไรตกอยู่ อย่างเงี้ยนะ ช่วยโทรบอกเจ้าที่เพราะว่ามันอาจจะเป็นปลอกกระสุนที่ใช้ก่อเหตุใดก่อเหตุหนึ่งก็ได้ นะครับ อย่างกรณีเรื่องนี้ ทางสื่อก็ออกเยอะว่ามีเหตุยิงกัน ที่มอเตอร์เวย์ในเขตท้องที่ของคูคตเนี่ยอันนี้ถ้าเกิดว่าประชาชน พลเมืองดีถ้าเกิดผ่านไปผ่านมาแล้วปรากฏว่าเอาไป เหลือบเห็นพอดีหรืออะไรออกเนี่ย อันนี้ถ้ารีบแจ้งมาเนี่ย มันก็ดี มันก็ดีเราก็ จะได้ไปตรวจสอบอะไร มันก็สามารถที่จะ หาตัวคนร้ายได้เร็วด้วยปลอกกระสุนเนี่ยเราสามารถรู้ทิศทาง เราสามารถรู้ทิศทางคนร้ายแล้วเราถอยหลังย้อนกลับไปตามคนร้ายได้พอตามคนร้ายเสร็จปั๊บ เราไปตามยึดปลอกยึดปืนมาเพื่อตรวจสอบกระปอก เพราะถ้าเกิดเราไม่ได้ปลอกเนี่ยเรายึดปืนมาได้เนี่ยมันก็อาจจะดิ้นได้ว่า ปืนนี้บอกนี่ผมไม่ได้ใช้ปืนนี้ยิงผมไม่ใช่ปลอกนี้ไม่ใช่ ของผม ผมไม่ได้ยิงผมไม่ได้อะไรปืนนี้ไม่ใช่ของผมอาจจะปฏิเสธได้แต่ถ้าเกิดเราได้ปลอก ไว้แล้ว เสร็จแล้วเราไปตามปืนมาได้อย่างเงี้ยแล้วส่งให้ท่านทางวิชาการเขาตรวจสอบแล้วมันตรงกันเนี่ยมันไม่สามารถดิ้นได้เลย คือหลักฐานทางวิทยาศาสตร์นี่ดิ้นไม่ได้ดิ้นไม่ได้ <laughs> ดิ้นไม่ได้เลย นะฮะทีนี้ถ้าเกิดประชาชนพบเห็นหรืออะไร ช่วยแจ้งทางโรงพักหน่อยก็ดี คืออาจจะไม่ใช่เฉพาะเคสนี้แต่ถ้าเจอเนี่ยปลอกกระสุนเนี่ยมันอาจจะเป็นคดีอื่นก็ได้ อาจจะเป็นเรื่องอื่นเป็นอะไรเนี่ย เพราะถ้าปืนถ้ายิงถ้าปลอกกระสุนเจอบนถนนเนี่ย มันอาจจะไปก่อเหตุมัน อย่างน้อยมันก็ ยิงขึ้นฟ้าเงี้ยมันก็ไม่ดีแล้วไม่เหมาะยิงขึ้นฟ้าเดี๋ยวไปตกแถวบ้านนู้นบ้านนี้ มันก็ไม่ดีอยู่แล้ว มันก็ คนที่ยิงก็ เจตนาไม่ดีอยู่แล้วไม่แต่ถ้าเกิด พลเมืองดีเจอเนี่ยเจอก็ช่วยแจ้งบอกว่ามีปลอกกระสุนผมขับรถผ่านไปผ่านมาปรากฏว่าเจอปลอกกระสุนเนี่ยปลอกสองปลอกมันตกอยู่ตรงเนี้ย นะผมก็เลยแจ้งให้ท่านทางโรงพักทราบเผื่อว่ามันจะไปเกี่ยวข้องกับคดีไหนได้บ้างเผื่อจะไปตามจับผู้หาได้เงี้ยแค่โทรมาบอกแค่นี้เราก็ไปตรวจสอบแล้วไปเก็บมาไว้ก่อนก็ได้เผื่อมันเกี่ยวโยงกับคดีอื่น
แต่สิ่งหนึ่งที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติยังคงต้องหาคำตอบอยู่ คือปืน FN กระบอกนี้ หลุดจากความครอบครองของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ไปตกอยู่ในมือคนร้ายได้อย่างไร
ครับอาวุธปืนที่ใช้ในการก่อคดีครั้งนี้นะครับเป็นอาวุธสงครามที่ใช้อยู่ในราชการของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับจนบัดนี้ยังไม่ทราบที่มาที่ไปว่าปืนกระบอกนี้ตกอยู่กับผู้ต้องหาได้ยังไงนะครับ วันนี้หมดเวลาแล้วครับกลับมาพบกับผมและทีมงานคลี่ปมปริศนากับ CSI Thailand ได้ทุกวันเสาร์เวลา 5 ทุ่มถึง 5 ทุ่มครึ่ง วันนี้สวัสดีครับ